สวัสดีครับ มาทำการจุดทดสอบตะเกียงนะครับ เนี่ยครับ แสงไม่ drop ไม่อะไรแล้วเราก็ จริงๆแล้วเวลาจุดตะเกียงไม่ต้องใส่หัวนอกก็ได้ครับ เสียดายหัวครับ เพราะว่าเราจุด test เนาะ เนี่ยครับเอาหัวมาไว้ข้างนอกแบบนี้ก็ได้ test ระบบ เราก็ดูว่า ลูกไฟกลมเต็มลูกแสงนิ่งไม่กระพริบนะครับทำงานปกติอย่างเงี้ยครับ ไอตัวซ้ายเนี่ย เยอรมันทั้งคู่ครับ ตัวซ้ายเป็นตัวไม่พ่นไฟ ตัวนี้เป็นตัวพ่นไฟครับ นี่ครับ พ่นไฟทำงานปกตินะครับ นี่ครับ ตะเกียงพวกนี้พอเอามาลื้อล้างระบบทำความสะอาดไล่ลมใหม่ก็ใช้งานได้ดีแล้วครับเพราะตะเกียงพวกนี้ยิ่งใช้ไปยิ่งดีขึ้นเรื่อยครับดีขึ้นเรื่อยๆ นี่ผมจุดเนี่ยโดยไม่ใส่โป๊ะนะครับถ้าใส่โป๊ะเนี่ยโป๊ะมันจะคุมอุณหภูมิภายในตัวตะเกียงได้ครับแต่ถ้าเราไม่ใส่โป๊ะเนี่ยมันก็จะมีปัจจัยภายนอกมีลมมาเป่ามีอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เราก็ยังสามารถจุดได้สมบูรณ์ เนี่ยครับอันนี้คือตะเกียงทำระบบนะครับ สมบูรณ์แล้วครับไอตัวนี้ก็คือตัวไม่พ่นไฟนี่ก็คงหัวนอกเนี่ย หัวในมันเป็นหัวในจีนนะครับแล้วก็ช่องผสมอากาศเนี่ยมันทะลุหมดแล้วครับพวกนี้ทิ้งเปลี่ยนใหม่ครับเป็นหัวเยอรมันของมันเลยครับทีนี้พอมาจุดใช้งานก็ปกติสมบูรณ์ดีครับ ตัวขวานี่เป็นตัวพ่นไฟครับเอามาล้างก็คือตัวแกนพ่นไฟมัน ตันนะครับใช้ไม่ได้มันตายคาแล้วครับล้างไม่ได้แล้ว นะครับอย่างเงี้ย ก็เปลี่ยนทั้งชุดตัวนี้ครับ เรียบร้อยแล้วครับ ใช้งานปกติเปลี่ยนเฉพาะแกนพ่นไฟตรงลูกนะครับนกสับไม่ได้เปลี่ยนใช้ของเดิม เปลี่ยนแต่ก๊อกนกสับใหม่ นี่ครับใช้งานได้ปกติแล้วครับคราวนี้ตะเกียงก็พาไปไหนก็ได้ตะเกียงเนี่ยที่เราเริ่มทำระบบเนี่ยที่มันยังคุมอุณหภูมิไม่ได้เนี่ยจริงๆก็ เติมแอลกอฮอล์ไว้ครับเพราะว่าแอลกอฮอล์ร้อยมันก็ไม่ได้ราคาแพงครับแล้วเราก็เติมเลี้ยงมันไว้อย่างเงี้ยเพื่อให้มันคุมอุณหภูมิครับอุณหภูมิของหลักนะครับแต่หลังจากนี้เวลาใช้ตะเกียงก็ไม่ต้องเติมแล้วครับมันก็ใช้งานได้เหตุผลเพราะว่าตะเกียงมันไม่ได้ใช้เลย พอไม่ได้ใช้เลยอย่างเงี้ยเราต้องคุมอุณหภูมิครับของมัน จริงๆแล้วคือผมไม่ใส่โป๊ะด้วยแหละผมก็อยากจะดูว่าตะเกียงมันสมบูรณ์ไหมมันใช้งานได้ปกติไหมโดยผมไม่เอาโป๊ะมาใส่ แต่ถ้าใส่โป๊ะมันก็จะคุมอุณหภูมิได้ครับมันก็จะบังไฟเพื่อเผาหลักวนให้คุณคุมอุณหภูมิให้คงที่แล้วมันก็จุดไปได้เรื่อยอย่างเงี้ยครับ แต่นี่ก็ เป็นแนวทางของคนทำตะเกียงคือผมนะครับทำตะเกียงเป็นแนวทางของผมคนเดียวเนี่ยแหละแต่ว่าก็ทำคลิปมาแชร์แบ่งปันเพื่อนๆที่ชอบตะเกียงเหมือนกันไว้เป็นข้อมูลนะครับเผื่อจะมีประโยชน์บ้าง สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิป จนจบ